ภาพสวยมุมกล้องเลิศโลเคชันปังสมกับเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ร่วมทุนสร้างไทยสิงคโปร์จริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ทวินร่างฉันวิญญ,ญาณเธอที่องค์ประกอบของฉากแต่ละฉากเนี้ทีมงานและนักแสดงเขาพิถีพิถันเป็นอย่างมากอย่างฉากที่ท่านและหนึ่งเดียวคุยกันน่ารักน่ารัก,นรกบนดาดฟ้าเรียกได้ว่าเคมีของเข้มและมุกดาก็กดีต่อใจจริงๆเลยล่ะค่ะถามจริงผู้จัดการผู้จัดการเชื่อจริงๆหรอว่ามีใครคนนั้นอยู่แน่ใช่ บอกเลยว่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ทีมงานเขายกกล่องขึ้นไปถ่ายทำบนดาดฟ้าเพื่อให้ได้วิวสวยใจกลางเมืองมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแต่ที่ทำาอมนักแสดงอย่างเข้มและมุกดาถึงกับเอึ้งก็เห็นคิดจะเป็นการนั่งคุยกันบนท่อที่อยู่บนดาดฟ้านี่แหละค่ะตอนแรกดาดฟ้านูเข้าใจแต่หนูแค่ตกใจอันนี้เดินเข้ามาแล้วเราก้าวขึ้นอันเดียาก็แบบเราต้องเดินนะหนูคือคือคันนี้ แล้วแบบต้องทําเป็นเหมือนแบบเก่งมากคุ้นเคยกับท่อนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยพี่ก็เป็นฉากต้นๆเนาะที่ทําให้เราได้รู้จักว่ามันมีเหตุการณ์อะไรในร่างกายเขาบ้างก็อยากจะให้ทุกคนมารอรรครับคุณผู้ชมท่านไหนพลาดฉากนี้ไปสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวันดีและอย่าลืมติดตามชมซีรีส์ทวินร่างชั้นวิญญาณเธอคืนนี้หลังจบละครสงครามหมอลำนะคะ